นี่นะคะ เราก็พิมพ์ www.youtube.com เข้าไปนะคะ เนี่ย แล้วเราก็ติ๊ก ก็จะมาประมาณนี้ อันนี้ก็จะพาเรามาที่หลังบ้านยูทูบนะคะ อาจจะช้าหน่อย มาแล้วค่ะเนี่ย แล้วเราก็กดตรงนี้ ตรงช่องของเราเนาะจ้ะเนาะ ติ๊ก แล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ เราก็ไปที่ YouTube Studio เลยทีนี้ อันนี้เป็นของแท็บเล็ตเนาะจ้ะเนาะ คุณย่าใช้แท็บเล็ตดูจ้ะ เนี่ยมันอาจจะช้าหน่อย มันก็จะขึ้นมา เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือหลังบ้านของเราแล้วนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็เลื่อน เลื่อนลงไป เลื่อนลงไปที่สถานะข้อมูลวิเคราะห์ของช่องนะจ๊ะ นี่ตัวสีน้ำเงินนะจ๊ะเนาะ เนี่ย เราก็ติ๊กเข้าไปตรงนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ภายใน 28 วัน เราก็ต้องมาปรับเป็นตลอดอายุหรือว่า 1 ปีเนาะจ๊ะเนาะ เราก็มาเลือกเอา เราก็มาเลือกติ๊ก คุณย่าจะเอาตลอดอายุเนาะจ๊ะเนาะ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วทีนี้ ว่าตลอดอายุของคุณย่าก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้คือข้อมูลวิเคราะห์ของช่องนะคะ ยังไม่ใช่หลังบ้านจริง ยังไม่ใช่ใต้ต้นไม้ ยังไม่ใช่ไอ้ตรงที่ว่าสร้างรายได้เด้อจ้าเด้อ อันนี้น่ะ อันนี้เอาให้ดูกันแบบสดๆ เนาะจ้าเนาะ ทีนี้ย่าใช้แท็บเล็ต เราก็เลื่อนๆ หาตัว S เนาะจ้าเนาะ นี่ เราก็มาเลื่อนหาแล้วทีนี้ เลื่อนหาตัว S อยู่ที่ไหน เนี่ย เราเอามือเขี่ยๆ ก็เจอแล้วจ้ะ ตัว S นี่นะจ๊ะ ตัว S เราก็เอามือจิ้มลงไปเลย เราเลื่อนตรงขอบนี้แล้ว เราก็มือจิ้มลงตรงนี้นะคะ เนี่ยตัว S จ้ะ จิ้มลงตรงนี้ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาว่าการสร้างรายได้ อันนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ คือต้นไม้ อันนี้เราก็จะได้ดูไงคะ ทีนี้ว่าข้อมูลเราเป็นยังไง อันนี้นะคะ ของคุณย่าก็จะครบ 1,000 คนแล้ว ไอ้ 1,000 กว่า แต่ชั่วโมงคุณย่ายังไม่ครบจ้า เนี่ย มันก็จะยังไม่ติ๊กเขียวขึ้นนะคะ เนี่ย ถ้าเราครบแล้ว มันก็จะเป็นสัญลักษณ์สีเขียวขึ้นให้เรา กากบาทสีเขียวให้เรา แล้วเวลา นะคะ เวลาคุณย่ายังไม่ขึ้นสีเขียวค่ะ เพราะว่ายังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงนะคะ เนี่ย แล้วถ้าเราครบแล้วเขาก็จะบอกว่าเราจะส่งอีเมลแจ้งให้ทราบเมื่อคุณมีสิทธิ์เข้าร่วมโปรแกรมนะคะ อาจจะตาลายก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย คือตรงนี้ค่ะ คืออันนี้คือเขาจะอ้างอิงจากตรงนี้นะคะ ตรงสถานะของช่องเขาจะไม่อ้าง เขาจะไม่ คือมันยังไม่แน่นอน แต่ตรงนี้เนี่ย ของคุณย่ามันได้ครบ 1,000 ผู้ติดตามนะคะ แล้วเวลามันยังไม่เขียวจ้ะ เพราะว่ามันยังไม่ครบ 4,000 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ มันได้แค่สามกว่าๆ เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่ยังเข้าหลังบ้านไม่เป็นเนาะจ้ะเนาะ ถ้าใครที่เข้าเป็นแล้วก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ คุณย่าก็มาแนะนำ ก็ขอบคุณมากค่ะ ก็คงจะแค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ใครยัง แต่ว่าเข้าดูในคอมอะไรคุณย่าก็ยังไม่รู้นะคะ เพราะว่าคุณย่าใช้มือถือกับแท็บเล็ตค่ะ